ค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ วันนี้เอาเหรียญพระพุทธชินราชอกเลานะคะ จะสร้างปี สองห้าสามเก้า นะคะ ออกวัดพระศรีมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยค่ะ ออกวัดเลยโดยตรงเลยค่ะเนี่ยค่ะ ครบสมโภชพระพุทธชินราช หกร้อยสามสิบเก้า ปีนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ สวยงามมากเลยนี่สวยมาก ค่อนข้างจะชอบมากเลยค่ะเนี่ย นี่ สวยมาก เป็นเอกลักษณ์มากเลยค่ะ นี่ เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ นี่ เหรียญสมโภชครบรอบ หกร้อยสามสิบเก้า ปีค่ะ จะสร้างปี สามเก้า นะคะ ไปแล้วนะคะ